สวัสดีค่ะทุกคนกลับมากับช่อง Film Hanzel นะคะ ในเดือนเดือนนี้นะคะ เป็นเดือนของฮาโลวีนซึ่งเดือนตุลานี้เราจะไม่แต่งฮาโลวีนมันก็เป็นไปไม่ได้วันนี้เราก็จะมาแต่งไปเลยประมาณ3ลุคนั่นเองลุคที่ 1 ก็จะเป็นแบบ feel แบบฆาตกรอะไรอย่างเงี้ยไม่มี reference อะไรทั้งสิ้นเราคิดออกมาเอง และลุคที่2เนี่ยเป็น ผีตัวตลกเป็น feel แบบผีตัวตลกอะไรอย่างเงี้ยเป็นฆาตกรตัวตลกนะคะ และลุคที่3เนี่ยเราจะแต่งเป็นผีสาวชุดขาวกันไปแต่งหน้ากันดีกว่า แต่ก่อนที่ฟิล์มจะไปแต่งหน้านะคะ เดี๋ยวฟิล์มขอกินนี่ก่อนนะคะ Dutch Mill นะคะ ตัวนี้คือเป็นนมเปรี้ยวนะคะ เดี๋ยวกินก่อนนะคะ โฆษณาของนิดเดียว อร่อยมากค่ะ อันดับแรกนะคะ เดี๋ยวฟิล์มขอเคลียร์หน้าก่อนเป็นแบบฆาตกรผู้ชายอะไรอย่างเงี้ยเป็นฆาตกรผู้ชายแบบหล่อๆแบ๊วๆอะไรอย่างเงี้ยฟิล์มก็จะใช้เป็นของ cleansing ของตัวนี้นะคะเดี๋ยวนี้เลยฟิล์มจะใช้เป็นของ cleansing เคลียร์หน้าตัวเองก่อนนะคะ อ๋อไหลลงมือไหลลงมือไหลลงมือนะคะ คือวันฮาโลวีนเนี่ยทุกปีฟิล์มก็จะแต่งเป็นแบบผีฮาโลวีนอยู่แล้ว เป็น feel แบบแต่งผีแต่งอะไรให้มันเข้ากับเทศกาลอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เดี๋ยวฟิล์มขอเช็ดหน้าก่อนให้หน้ามันดูแบบสะอาดกว่านี้นิดนึง เพราะหน้าก็เหี้ยอยู่พอสมควรละ อ่ะสามสไตล์สามลุคลุคแรกเราก็จะเป็นแบบฆาตกรหนุ่มอะไรอย่างเงี้ยเป็น feel แบบฆาตกรหนุ่มใดๆเอ่ยฆาตกรที่มีความเชี่ยวชาญแล้วก็เป็น feel แบบลากศพไปทิ้งขยะอะไรอย่างเงี้ยไม่มี reference อะไรทั้งสิ้นนะคะมาจากความคิดตัวเองล้วนๆเลย อันนี้แบบก็ต้องยอมรับว่ามันก็ยากในการหา prop หาอะไรอยู่นะ คือหา prop ยากมากแต่ละอย่างอ่ะ อันเนี้ยกว่าจะถ่ายอ่ะเนี่ยกว่าจะถ่ายก็ประมาณ2 ทุ่มแล้วอะดูดิกว่าจะถ่ายก็ประมาณ2 ทุ่มแล้ว เดี๋ยวขอฟิล์มเนี่ยนี่ทุกคนอันนี้คือสิ่งสกปรกบนหน้าเราเห็นไหมเห็นปะเห็นปะเนี่ยอู้คือสกปรกมากอย่างนั้นเราต้องใช้อีกแผ่นหนึ่งเพื่อเป็นการ clean หน้าให้แบบ Amazing จึ้งๆกว่านี้โอเคโอเคเดี๋ยวเช็ดหน้ากันก่อนนะคะโอเคคืนเนี้ยเพิ่งไปออกคือเนี้ยคือเพิ่งไปซื้อของมาเลยไปซื้อแบบ prop อุปกรณ์อะไรอย่างเงี้ยแล้วตอนนี้เราก็ทำเลือดปลอมที่จะสาดอย่างเต็มที่ไว้เรียบร้อยละ และต่อไปนะคะฟิล์มก็จะใช้เป็นตัวนี้เลยค่ะโทนเนอร์ของอะไรไม่รู้เนี่ยตัวนี้ขวดสีชมพูอย่างเงี้ยอันนี้คือชอบมากมันคือแบบ โทนเนอร์สเปรย์อย่างเงี้ยได้ด้วยอะไรอย่างเงี้ยนะคะงั้นเราเช็ดหน้าต่อเลย คือเช็ดหน้าฉ่ำอ่ะ เช็ดหน้าแบบยืนหนึ่งอ่ะคือตอนเนี้ยคือรอทีมงานมาคืออย่างเดียวเลยตอนนี้คือรอทีมงานมาถ่ายรูปให้ แต่คือตอนเนี้ยนางบอกว่าจะมาประมาณ6 โมงตอนนี้2 ทุ่มแล้วยังไม่มาเลย เนี่ย เพิ่งแชทไปหานางเมื่อกี้ นางว่าจะมาประมาณ2 ทุ่มตอนนี้ยังไม่มาเลยตอนแรกจะมาประมาณ6 โมง ตอนแรกจะมาประมาณ6 โมงก็ยังไม่เห็นโผล่หัวมาเลย เราก็เดี๋ยวแต่งหน้ารอดีกว่าอะไรอย่างเงี้ยพอเราเช็ดโทนเนอร์เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะต่อไปนะคะ ก่อนที่เราจะแต่งหน้าเนี่ยเราก็ต้องมีนี่ก่อนนี่ลิปอิทของพี่นันนิสานนะคะนี่คือตัวนี้ใช้ดีมากแบบทามาร์กก่อนนอนอะไรอย่างเงี้ยคือแบบมันเลิศนะมันคือแบบ มันเลิศแล้วจะทาก่อนแต่งหน้าอย่างเงี้ยก็ได้อะทาเลย คือชอบตรงนี้มันเป็นอย่างเงี้ยเออมันเป็นแบบเงี้ยเออคือฟิล์มชอบตรงที่มันมีอะไรอย่างเงี้ยเออเนี่ยมันหมุนขึ้นได้เออปกติลิปบาล์มลิปอะไรพวกเนี้ยมันก็จะเป็นแบบเป็น feel แบบเอามือแตะแล้วก็มาลูบปากอย่างเงี้ยแต่อันนี้มันเป็นแบบเป็นหมุนได้เลยอะสามารถทาได้เลยพกไปที่ไหนก็ได้อะเออทาได้24ชั่วโมง โดยไม่เลอะมืออะไรอย่างเงี้ย อ่ะพอเราทาเสร็จแล้วนะ เราก็จะได้ปากแบบชมพูชมพูอะไรอย่างเงี้ยแบบมันอะไรอย่างเงี้ยก่อนลงลิปก่อนลงรอยและต่อไปนะคะฟิล์มก็จะลงเป็นตัวนี้เลยค่ะเป็นเซรั่มตัวนี้นี่เห็นไหม คือตัวเนี้ยฟิล์มแบบใช้ดีมากตัวเนี้ยคือแบบอันนี้ใช้มาขวดหนึ่งละเอ้ยใช้มา2ขวดละคือขวดก่อนอะสิวคือบริเวณเนี้ยเนี่ยตรงเนี้ยคือยุบลงเยอะมาก แล้วฟิล์มก็จะฟิล์มแบบเห็นมันดีก็เลยใช้ต่อดีกว่าอะไรเงี้ยปะหยดลงเลยนะคะ คือเซรั่มตัวนี้คือเลิศอ่ะ คือกระจกเราคือแบบยืนหนึ่งกระจกทุกอย่าง20คือยืนหนึ่งมันส่องได้แบบทั่วถึงจริงๆกระจกทุกอย่าง20คือมันเลิศ Amazing ที่สุดนะคะอ่ะพอเราลงเซรั่มทั่วใบหน้าเสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะ ต่อไปนะคะฟิล์มก็จะลงเป็นตัวกันแดดตัวนี้นะคะ เป็นของอ่านไม่ออกก็โง่นะคะ ตัวของตัวนี้นะคะนี่ครีมกันแดดตัวนี้คือมันเป็นเนื้อเจลเว้ยนี่เห็นไหมเดี๋ยวทำให้ดูเนี่ยเห็นไหมมันเป็นเนื้อเจลเนี่ยโอ๊ยโอ๊ย หยดหยดเสียดายของนี่มันเป็นเนื้อเจลแบบนี้มันเป็นเนื้อเจลอย่างนี้แล้วเราก็แบบดูนี่เป็นแบบมันเป็นเนื้อเจล สามารถทาแล้วซึมได้เลยอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยชอบแล้วลุคฆาตกรหนุ่มหล่อเนี่ยเราก็จะแต่งหน้าแบบเบาๆไม่เน้นจัดจ้านเท่าไหร่เพราะเป็นผู้ชายไงมันจะพาแบบแต่งหน้าจัดจ้านก็ไม่ได้เราก็ต้องแบบเน้น เรื่องงานผิวนิดเดียวนิดนึงอะไรอย่างเงี้ย เนี่ยเห็นไหมแบบซึมมันซึมอ่ะ คือมันซึมเลยทุกคนคือทาแล้วมันซึมเลยเห็นไหม เห็นปะ เห็นปะหน้ามันจะแบบดูสว่างขึ้นหนึ่งระดับอะไรอย่างเงี้ยโอเคค่ะทุกคนเดี๋ยวเราตัดไปตอนเราแต่งหน้าเสร็จกันเลยนะคะอย่างนั้นตัดไปเลยค่ะ โอเคค่ะทุกคนตอนนี้นะคะ เราก็ทำการแต่งหน้าเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วเห็นไหมเห็นปะเห็นเมคอัพปะดูดิมันมีความเลือดสาดแล้วตอนนี้กำลังเป็นฆาตกรนะคะและนี่ก็คือกระเป๋าเดินทางแล้วก็มีมือ มือใครก็ไม่รู้ และตอนนี้เรามีนี่ค่ะ เลือดปลอมสองหม้อของจริงค่ะ นี่เลือดปลอมสองหม้อของจริงค่ะ มางั้นเราทำการสาดเลือดเลยนะคะ อันนี้เราจะถ่ายโปสเตอร์นะคะ โปสเตอร์วันฮาโลวีนนี้นะคะ นี่นะคะ นี่มีความใดๆ อย่างเงี้ยสนุกอ่ะดูดิ มีความสนุก มีความสนุกอ่ะทุกคนดูดิ นี่ นี่ โอเคต่อไป เราทำการสาดเลือดเป็นตัวนี้ของจริงแล้วนะคะ เริ่มแล้วนะคะ ว้ายน่ากลัวมาก ฮาโลวีนนี้เราทุ่มทุนสุดค่ะว้ายแรงมาก เราทุ่มทุนของจริงนะคะฮาโลวีนนี้ เริ่มละเริ่มละเริ่มเหมือนละ เริ่มเหมือนละเริ่มเหมือนละในต่อไปเราก็จะทำการเซ็ตผมด้วยการใช้น้ำ มา และอย่างต่อไปก็จะได้โปสเตอร์หนึ่งอีดอก และอย่างต่อไปนะคะ เราก็จะทำการให้มันสมจริงนะคะ เป็น feel ฆาตกรอะไรอย่างเงี้ย เป็น feel ฆาตกรเราก็ต้องมีเลือดปนๆบริเวณนี้ ต้องมีเลือดปนบริเวณนิดนึงนี่นะคะนี่เห็นไหมเห็นไหมก็จะมีเลือดปนอย่างงี้นิดนึงเห็นไหมนี่ทุกคน ก็จะมีความเหมือนละ เหมือนฉ่ำละเนี่ยเห็นไหมแล้วก็จะมี feel เลือดไหลไหลยัง
อืม
โอเคไหลละ
พอละ
อ่ะอย่างนั้นเรามาเริ่มถ่ายรูปกันเลย มาทุกคนเราก็ทำการถ่ายรูปเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ รูปที่คนได้ดูไปก็คือฝีมือมาจากพี่คอนทั้งนั้นเลยนะคะเดี๋ยวจะให้ ขึ้นไอจีพี่คอนนะคะถ้าใครอยากติดต่องานอะไรอย่างเงี้ยอยากให้พี่คอนไปถ่ายรูปให้ก็ ติดต่อมาได้เลยนะคะ
โอ้ยเซ็กซี่มากคุณนึกว่าผู้ชายถอดเสื้อ
มีความหลอนอยู่นิดนึงนะมีความหลอน
ไม่หลอนไม่หลอนค่ะหล่ออันนี้เป็นผู้ชายแมนแมน
มาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ โอเคค่ะทุกคนเดี๋ยวเราไปแต่งหน้าเป็นตัวตลกแล้วเราก็มาถ่ายรูปกันเลยนะคะ ไปกันค่ะ โอเค ทุกคนตอนนี้นะคะ เราก็ทำการถ่ายรูปเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ และต่อไปนะคะในลุคที่2ในลุค ฆาตกร เหมือนเช่นเดิมฆาตกรตัวตลกนะคะ เดี๋ยวเราทำการแต่งหน้ากันเลยนะคะ เริ่ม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 ก่อนที่เราจะแต่งหน้าเนี่ยเราก็ต้องกินนี่ก่อนค่ะ Dutch Mill นี่มันก็ต้องมีการเข้าหน่อยนิดเดียวนิดเดียวเองโอเคเดี๋ยวเราไปแต่งหน้ากันเลยนะคะเดี๋ยวกิน Dutch Mill ไปด้วยแล้วแต่งหน้าไปด้วยจะได้สวยๆนะคะ โอเคค่ะ ทุกคนแล้วตอนนี้นะคะ เราทำการแต่งตัวเป็นผีตลกเรียบร้อยแล้วดูจากชุดแล้วเราก็มาถ่าย location เดิมแล้วเราก็จะไป location สวนสนุกกันนะคะ อันนี้คือชุดของเราในวันนี้นะคะ ดูดิ เป็นไง เป็นไงเลิศป่ะทุกคนดูก็คือ prop นู่นนี่นั่นเรียบร้อยก็เหมือนเราจัดเตรียมมาตั้งแต่อันแรกๆกันแล้ว แล้วเราก็จะไปสวนสนุกไปสวนสนุกแล้วก็จะไปตัดเตรียมให้มันสวยกว่านี้อย่างนั้นเราไปดูรูปเลยค่ะว่ารูปในวันฮาโลวีนนี้จะเป็นยังไงไปดูเลยค่ะ ทุกคนเป็นไง รูปวันฮาโลวีนเป็นไงบ้างค่ะ คือเลิศไหม ถ้าใครเลิศเนี่ยก็กดไลค์กดแชร์มา ถ้าใครชอบอะไรเงี้ยก็สามารถคอมเมนต์มาได้นะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราไปลุคต่อไปกันเลยรู้สึกว่าลุคเนี้ยนี่ดู ดูดิ ดู ตัวตลกสาว ไม่ใช่ตัวตลกผู้ชายนะคะ ตัวตลกสาวค่ะ นี่ ตัวตลกมันมาอย่างนี้ค่ะ โอเคทุกคน เดี๋ยวเราไปต่อกับตัวละครต่อไปเลยค่ะว่าตัวละครต่อไปเราจะแต่งเป็นอะไร อย่างนั้นเราไปดูตัวละครต่อไปเลยค่ะ ไป โอเคค่ะทุกคนมาลุคที่ 3 กันเลยนะคะ แล้วลุคนี้เราก็เป็นแบบผีสาวแบบชุดขาวอะไรอย่างงี้นะคะ แล้วตอนนี้เราก็ทำการลบหน้าทิ้งเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะไปแต่งหน้ากันเลยนี่ก็คืออุปกรณ์แต่งหน้าของเราทั้งหมดทั้งสิ้นที่เราจะแต่งในวันนี้นี่ทุกคนคือนี่เรามีนี่ด้วย เป็นก้อนแบบเขาเรียกว่าก้อนอะไรนะเป็นก้อนแบบนี่เห็นไหมก้อนเนี้ยเห็นไหมมันเป็นก้อนปั้นเอฟเฟกต์เนี่ยฟินก็เตรียมตัวปั้นเอฟเฟกต์แบบหน้าแหกแบบสุดฤทธิ์นะคะทุกคนอ่ะทุกคนหลังจากที่เราไปถ่ายมาเมื่อกี้คือเหนื่อยมากแล้วก็มาต่อลุคที่3ลุคที่3ก็คือต้องเหนื่อยพอสมควรนะคะอ่ะอย่างนั้นเรามาเริ่มแต่งลุคที่3กันเลยนะคะ อย่างนั้นไปเลย ทุกคนแล้วตอนนี้นะคะ เราทำการแต่งหน้าเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ อย่างนั้นเราจะลงไปถ่ายรูปกันเลย แล้วตอนนี้หน้าตึงมากแล้วคือดูแผลใดๆเอ่ยเดี๋ยวจะเดินไปตรงไฟก่อนเน่ทุกคนดูแผลใดๆเน่ไปการแต่งหน้าเอฟเฟกต์แต่หน้าตึงมากขยับหน้าไม่ได้เลยนะคะเน่ดูนี่ก็คือชุดของเรานะคะ นี่นี่ทุกคนนี่ก็คือลุคที่3ของเราดูชุดนี่ดูชุดคือแบบหน้าตึงมากอีดอกก็คือแบบหน้าตึงเกินอีดอกนี่ดูหน้าเราดูชุดเราอ่ะดูเหมือนผียังนี่ดูมีความเหมือนผีนะคะ นี่คือลุคที่3นะคะเดี๋ยวเราไปดูรูปกันเลยว่ารูปของเราเนี่ยจะออกมาเป็นยังไงเดี๋ยวไปดูรูปกันเลยค่ะ ทุกคนแล้วตอนนี้นะคะ เราก็ทำการถ่ายรูปเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะคะ แล้วตอนนี้เราก็พูดแบบได้แบบฉะฉานมาก เพราะว่าแต่งหน้าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วตอนนี้เราก็พูดอย่างฉะฉานแบบไม่ต้องกลัวมัน เอฟเฟกต์แตกได้แล้วนะคะเพราะตอนนี้เราถ่ายรูปเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็คือน่ากลัวมากดูรายละเอียดนะคะ ดูรายละเอียดนะใดๆเอ่ยนะคะ อ่ะทุกคนนี่คือจบลุคที่ 3 ของเรานะคะลุคที่ 1 ลุคที่ 2 ลุคที่ 3 เป็นยังไงก็อย่าลืมคอมเมนต์มาด้วยนะคะ อยากให้เราแต่งลุคไหนต่อก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยมาได้นะคะดูจากลุควันนี้คือลุคผีสาวสวยเซ็กซี่อะไรอย่างเงี้ย อ่ะก็อย่าลืมคอมเมนต์พูดคุยมาได้นะ อยากให้เราแต่งลุคอะไรต่อ หรือว่าอยากให้เราทำอะไรต่อสงกรานต์นี้ฮาโลวีนนี้หรือว่าลอยกระทงนี้อยากให้ฟิล์มแต่งอะไรก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยมาได้นะคะ วันนี้ก็คือแบบผีแบบสาวแบบน่ารักอะไรอย่างงี้ อย่างนั้นเราไปรวม3ลุคในวันฮาโลวีนนี้เป็นยังไงบ้างก็ไปกดไลค์ทาง IG ตรงนี้ได้เลยนะคะ วันนี้ลาทุกคนไปก่อนนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์หรือกด Subscribe ให้ด้วยนะคะ วันนี้ฟิล์มลาทุกคนไปก่อนนะจ๊ะวันนี้สวัสดีจ้าบ๊ายบาย ดูดิน่ากลัวอยู่นะตกใจนะตัวเองอยู่นะบางทีอ่ะดูดิ